เป็นอะไรหรือเปล่า
อย่าทรงเข้ามาแบบนี้สิเพคะ
ตำแหน่ง เป็นสิ่งที่คนอื่นแต่งตั้งขึ้นมา
เรายังไม่ได้อภิเษกสมรสกันอย่างเป็นทางการนี่เพคะ
แต่ความรู้สึกที่เรามีต่อเอื้อยน่ะ มันเป็นของจริง
หม่อมฉันก็อยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น
นี่เอื้อยเป็นอะไรหรือเปล่า บอกเราได้นะ
วันพรุ่งนี้ จะมีการจัดทำขนมหลวง เพื่อถวายองค์เหนือหัว และพระมเหสี ก็ทรงมอบหมายหน้าที่นั้นให้กับเอื้อย
นี่เสด็จแม่ทรงคิดจะทำอะไรเนี่ย
หม่อมฉันคิดเสมอเพคะ หากเราตั้งใจทำอะไร ผลก็จะออกมาดีเสมอ เหนื่อยไหมเพคะ ให้เอื้อยได้เป็นที่พักพิงของเจ้าพี่ดีกว่า
ขอบใจมากนะเอื้อย
อย่าต้องมาเครียดเพราะเรื่องของเอื้อยเลยเพคะ
เอื้อยช่างเป็นคนดีเหมือนเดิมเลย
เฮ้ย ครัวแบบนี้จะไหวเหรอ
โอ้ยนี่มันแกล้งกันชัดๆที่โรงครัวของธิดามาริกานะหรูหราเครื่องมือครบเนี่ยแล้วดูโรงครัวให้เอื้อยสิ
ใจเย็นๆเถอะจ้ะ เอื้อยทำได้
ว่าแต่เอื้อยทำขนมหลวงเป็นเหรอ
เออนั่นสิมันต้องใช้ฝีมือแล้วก็ความประณีตมากเลยนะเอื้อย
ทุกคน ลืมคนสวยคนนี้ไปหรือเปล่า
ยายสอง
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง